ใกล้เปิดไม่ต้องหมด เอาหน้าไปอังหน้ามาอังตรงนี้ดิ เอาเปิดเปิดแบบเนี้ยเปิดแบบเนี้ยเออ
เมาขิงเมาข่า
เมาค่ะ เปิดดิเอาหน้าไปอัง เอานานๆสิ อังไว้อังไว้ ทำไว้ก่อนก่อนจะเรียก อืมสด
เต็มเต็ม
อือหือ
สดชื่น อืมสองปืนละอ่ะเร็ว
เดี๋ยวโล่งหวัดเลยอะถ้าเป็นหวัดอะ
เดี๋ยววัดมันจะโล่งเลยอ่ะ
ปกติเป็นภูมิแพ้ตอนเช้าเช้ามีน้ำมูกอะ
อ่ะ ยืนหน้าเข้ามาลูก ดมลูก อ่ะสาม
อยู่เฉยๆด
อยู่เฉยๆลูก
ิ
มันจะร้อนหน้านิดนึงป๊าก็เหงื่อแตก อ่ะ
แล้วก็สูดดมเข้าไปเต็มแรง
ต้องสูดดมเข้าไปแรงๆนะลูกอ่ะหนึ่งสอง
เออปกติมีน้ำมูกตอนเช้าใช่ปะ
อ่าเก่ง ถ้าก้าวเข้ามาใกล้กว่านี้อีกสักนิดมันจะจะเยี่ยมเลย
สูดเข้ามาหายใจเข้าไปลึก
ไหนก้าวยื่นเข้ามาเอาหน้ายื่นเข้ามาลูก อ่าอีกนิดนึงอ่าโอเคดม อีก เร็ว
เหม็นเหรอ ทำไมน้ำตาไหลร้อนเหรอ
สักห้าปื๊ดเร็วอืม
ๆไม่ต้องเออ
ชีน้ำตาไหล
สองปื๊ดแล้วอ่ะเร็ว
เพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนลูก
ป้องกันไงอ่ะมาเข้ามา อีกนิดนึง
สมุนไพรไทยลูก
อ่ะดูดเข้าไป
ชี้ชอบ ชี้ชอบแน่นจมูกอะลูก
มึงเข้าอยู่เลยเนี่ย
เอาเร็ว
ชี้ชอบแน่นจมูกจะได้โล่ง
ดูมาไทยอย่าลงนะ
ไม่ลง
ไม่ลง เดี๋ยวลงแล้วเขาคิดว่าเราไอ้นั่นเราแค่ป้องกัน สี่อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหดูยาก
อืมต้องมา
โอ้ย
ป้าลืมบอกให้เอาแว่นออก
ตาแว่นตาควันเต็มหน้าเลยเมื่อกี้
โอ้ย เออมันอย่างนั้นแหละลูก อ่ะเข้ามา
อยู่เฉยๆสูดหายใจเข้า
ปื๊ดหนึ่งเข้ามาอีกนิดนึง ค่อยๆดูดนะ
รับตานะมันนึง
อืม สอง
มันคั้นหายใจ
อีกนิดนึง
ไม่เก๋เก๋หายใจเยอะ
อีกนิดนึง อ่า
มันไม่เห็นเข้าเลยเข้าแล้ว
ป้องกันไว้ก่อน
ก็เกอยู่ไกลไปไงมันก็เลยไม่ค่อยได้อุ้ยใกล้ไปเนอะ
ทางเดินหายใจ จะได้โล่ง
อ่ะ
อ่ะปาเปิดก่อนแล้วพี่คอยอ่ะ
ค่อยๆนะอืม
อื้อหือร้อนมาก
ใช่ถ้าดูดถอดใจแรงมันเข้าไปร้อนเกิน
ๆป้าเปิดเยอะหน่อย
คือมันร้อนคิ้ว
เปิดเยอะมันออกออกนี้หมดไง
ไม่ใช่ไงเปิดนานๆเนี่ยไม่ต้องปิด
ร้อนมาก
เออ
อีกสองทีลูกเข้ามาอีกนิดนึง
เหมือนดมยาดมอะลูก
หนึ่งสอง
อื้อหือร้อน
อื้อหือมันร้อนกลิ่นไม่เท่าไรหรอกอีกครั้งหนึ่ง
หอมสมุนไพร
ร้อนมาก
เยี่ยม
อืม
ร้อนมาก